วันนี้มีคู่เดือดกันอีกแล้วค่ะทุกคนแฟนๆวอลเลย์บอลห้ามพลาดนะคะวันนี้มีการแข่งขันหลายคู่กันเลยทีเดียวทั้งลีกญี่ปุ่นและลีกเกาหลีใต้นะคะต่ายก็เอาคู่เด็ดๆมาฝากกันนะซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์แมตช์กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคู่แรกที่จะทำการแข่งขันนะถ้าดูตามเวลานะก็จะเป็นทางฝั่งลีกญี่ปุ่นค่ะนั่นก็คือทีม NEC Red Rocket ของเพียวอัจฉราพรคงยศจะเริ่มการแข่งขันในเวลา 11 โมงเจอกันกับทีมฮิตาชิอาสเตโมของแนนทัดดาวนึกแจ้งนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งทั้งสองทีมนี้เพิ่งเอาชนะคู่แข่งมาได้หมาดๆเมื่อวานนี้นะทางทีมของเพียวอัจฉราพรคงยศนั่นก็คือ NEC Red Rocket เอาชนะเดนโซแอรีบีไปได้ค่ะส่วนทางฮิตาชิอาสเตโมของแนนทัดดาวก็เอาชนะคุโรเบะไปได้ค่ะซึ่งคุโรเบะนั้นก็คือทีมของบีมพิมพิชยากกรำนั่นเองนะคะคู่นี้เป็นลีกญี่ปุ่นนะจะทำการแข่งขันในเวลา 11 นาฬิกาค่ะ และเวลาถัดมาค่ะคือเวลาเที่ยงตรงตามเวลาประเทศไทยนะคะทุกคนทีมของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีก็จะทำการแข่งขันนะคะบุ๋มบิ๋มเนี่ยเขาอยู่ในดิวิชั่น 2 นะการถ่ายทอดสดหรือว่าไลฟ์สดการแข่งขันเนี่ยจะ โชว์ทางช่อง YouTube ของวิกตอรินะฮิเมจินะคะซึ่งเขาทำการถ่ายทอดอยู่แล้วนะและจากการถ่ายทอดสดเมื่อวานนี้มียอดเข้าชมสูงมากนะคะยอดวิวของวิกตอรินะฮิเมจิเนี่ยโอ้โหเป็นปรากฏการณ์เลยก็ว่าได้นะคะเพราะมีน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีอยู่ในทีมนั่นเองค่ะเรียกยอดไลค์เรียกยอดคนดูได้เยอะเลยทีเดียวค่ะคู่ต่อมานะคะก็จะเป็นคู่ของน้องไก่ค่ะโทเรแอโร่นะคะเจอกันกับทางโตโยต้าค่ะไก่เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่ง MB นะคะส่วนเตยหัตถยาก็จะอยู่ในตำแหน่ง MB เหมือนกัน2คู่นี้จะเจอกันในเวลา 13:30 น.นะคะเป็นการสู้กันระหว่าง MB ของทีมชาติไทยเลยนะคะทุกคนโอ้โหจะมันจะดุเดือดขนาดไหนนะนี่ก็ผ่านไปแล้ว3คู่สำหรับทางญี่ปุ่นนะคะส่วนทางเกาหลีใต้ค่ะวันนี้น้องสองวิภาวีจะไปเยือนเมกาวตีนั่นก็คือจะไปเจอกันกับทีมเรสปาร์คนั่นเองค่ะทางฮุนไดฮิลสเตทนะคะจะไปเยือนบ้านของเรสปาร์คฮุนไดฮิลสเตทเนี่ยสามารถเอาชนะไฮพาสมาได้ในนัดล่าสุดส่วนเรสปาร์คโดยเมกาวตีเนี่ยนะคะสามารถเอาชนะคิมยอนคยองจากสโมสรพิงค์สไปเดอร์นั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้นะคะฟอร์มของทั้งคู่ก็ถือว่าโดดเด่นในเกาหลีใต้อย่างมากน้องสองวิภาวีได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามส่วนเมกาวตีเองก็ถือว่าเป็นคิมยอนคยองแห่งอินโดนีเซียนะคะหลายๆคนเนี่ยเขาจะเรียกเมกาวตีว่าเมกาตรอนนะหมายถึงแฟนๆของทางฝั่งอินโดนีเซียนะคะเขาจะมีพิมพ์คอมเมนต์มาค่ะว่า สู้ๆนะเมกาตรอนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะที่ไต่เห็นมานะก็ถือว่าน่ารักดีนะคะแล้วตอนนี้ฟอร์มการเล่นของเมกาวตีก็ดุเดือดเลยทีเดียวค่ะอะไรก็ฉุดไม่อยู่สามารถเอาชนะเจ๊คิมไปได้3-2 เซตในนัดล่าสุดที่ผ่านมานะคะถือว่าฟอร์มโหดมากๆส่วนน้องสองวิภาวีของเราแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวหลักนะในการทำแต้มตัวหลักเนี่ยก็ยังคงเป็นโมม่านะคะแล้วก็ตัว local ของทางเกาหลีเองแต่ว่าน้องสองทำได้ทุกตำแหน่งค่ะรับก็ดีเสิร์ฟก็ดีจะให้ตบหัวเสาก็ดีนะคะคือน้องสองเนี่ยความสามารถหลากหลายนะก็เชื่อว่าโค้ชเนี่ยจะใช้งานเธอได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะวันนี้มีแข่งกันหลายคู่นะคะเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งคู่แรกจะเป็นคู่ของเพียวอัจฉราพรคงยศ NEC Red Rocket เจอกันกับแนนทัดดาวจากฮิตาชิอาสเตโมนะคะแล้วคู่ต่อมาก็จะเป็นบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะคะถ่ายทอดทางช่อง YouTube ของวิกตอรินะฮิเมจินะคะแล้วก็คู่ที่3จะเป็นของน้องไก่วิมลรัตน์โทเรแอโร่นะคะเจอกันกับทางเตยหัตถยาจากทีม Toyota Body Quincy ค่ะก็จะทำการแข่งขันในเวลา บ่ายโมงครึ่ง นั่นเองค่ะเวลาถัดมาคือเวลา 14 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 2ค่ะก็จะเป็นทางลีกเกาหลีใต้มีทีมของน้องสองวิภาวีสีทองคือฮุนไดฮิลสเตทนะคะจะเจอกันกับทีมของเมกาวตีทีมเรสปาร์คนั่นเองค่ะดุเดือดทุกคู่เลยนะวันนี้ต่ายก็จะนำข่าวสารมาอัปเดตมาฝากแฟนๆวอลเลย์บอลกันนะ อย่างไรก็ตามแฟนๆวอลเลย์บอลก็อย่าลืมเชียร์อย่าลืมให้กำลังใจนักตบลูกยางสาวไทยของเราด้วยนะคะที่ตอนนี้ไปโลดแล่นอยู่ที่เมืองนอกเมืองนานะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ